มันต้องมาตรงโอมอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง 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 ไปเพียง เพียง เพียง
เลิศ เลิศ ว่าซั่น แม่จีว่าเลิศ
ไลฟ์สด
ตี 3 จะตกเด้อ
เออ บ่ตก มันบ่ตกพูด
ตี 3 จะตก
อุ๋งอิ๋งบอกแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ FC อีหล่าน้อยนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ เป็นจั่งใดครับ มื้อวานนี้พี่น้องได้เบิ่งอีหล่าน้อยไปเล่นอยู่ซอยลาดปลาดุกบ่ครับ มื้อวานนี้นะ สำหรับคอนเสิร์ตนะครับ เบิ่งแล้วเป็นตาสะออนนะครับ สะออนหลายอีหล่านะครับ วาจาสิทธิ์อีกแล้วนะครับ มื้อวานนี้นะครับ มื้อวานนี้ตั้งแต่ลงรถมานะครับ เพิ่นก็มีแฟนคลับ FC มารอนะครับ รออยู่เต็มเลยนะครับ มื้อวานเล่นอยู่ซอยวัดลาดปลาดุกนะครับ อำเภอบางบัวทองนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ พี่น้องก็แฟนคลับ FC มาถ่านะครับ ถ่าเข้าแถวนะครับ เข้าแถวรออีหล่านะครับ ถ่ายรูปนะครับ เอามาลัยนะครับ เอาเงินมาให้นะครับ สำหรับมื้อวานนี้นะครับ อีหล่าเพิ่นได้คุยกับพ่อนนท์นะครับว่า ขออธิษฐานนะครับ อธิษฐานว่าบ่ให้ฝนตกว่าซั่น ว่าอมเพียง อมเพียง อุ๋งอิ๋ง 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 อมเพียงนะครับ เพิ่นท่องคาถาเพิ่นนั่นล่ะนะครับ ตามภาษาเด็กน้อยเนาะ <laughs> นะครับ สำหรับเพิ่นว่าตี 3 พุ้นจั่งตกว่าซั่นนะครับ เมื่อคืนเป็นจั่งใดครับ หลังจากเต้ยลานะครับ ฝนจั่งตกลงมานะครับ พี่น้อง เป็นตาเงิดบ่นะครับ เต้ยลาแล้วนะครับ ลงเวทีปั๊บฝนตกเลยนะครับ ก็เป็นอีหยังที่แปลกนะครับ วาจาอีหล่าศักดิ์สิทธิ์อีหลีนะครับ อันนี้ก็ตอกย้ำนะครับ ตอกย้ำว่าอีหล่าก็บ่ธรรมดานะครับ บ่เป็นคนธรรมดานะครับ พี่น้อง แถวจังหวัดนนทบุรีนะครับ แถวปริมณฑลชั้นในฝนตกเบิดนะครับ แถวงามวงศ์วานนะครับ ห่างกัน 10 กิโลนะครับ งามวงศ์วานก็ตกแฮงนะครับ รอบๆ นั่นตกเบิดนะครับ ยกเว้นซอยวัดลาดปลาดุกบ่ตกนะครับ พี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุบังเอิญหรือเป็นเหตุอิหยังก็บ่รู้นะครับ พี่น้องพิจารณาเอานะครับ มันเว้าหลายก็คือสิว่าอวยหลายนะครับ บ่อวยดอกครับ เพราะว่าเบิ่งในตอนเพิ่นมาถึงนะครับ พี่น้องจักมาแต่ทางใดนะครับ มาถ่าอีหล่านะครับ FC มาถ่านะครับ มีบ่ครับ ยืนถ่าเอาเงินนะครับ เข้าแถว <laughs> นะครับ เข้าแถวเอาเงินให้นะครับ เคยเห็นอยู่ไสนะครับ แอดมินเห็นแต่อุ๋งอิ๋งนี่แหละนะครับ หรือว่าพี่น้องไปนี่เห็นเข้าแถวเนี่ย เข้าแถวเอาเงินให้อีหล่านะครับ เคยเห็นแต่คนไปเข้าแถวซื้อของนะครับ ซื้อสิ่งซื้อของ อันนี้เข้าแถวนะครับ เข้าแถวเอาเงินให้อีหล่านะครับ พี่น้องเคยเห็นบ่นะครับ อันนี้บ่ต้องอวย บ่ต้องอิหยังหลายดอกครับ บ่ต้องไปเฮ็ดดราม่งดราม่าอิหยังให้มันเป็นที่รำคาญนะครับ อย่าไปดราม่า อย่าไปสร้างกระแสอิหยังให้คนติดตามนะครับ อันนี้อุ๋งอิ๋งนี่บ่ต้องสร้างนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ พบปะพี่น้องนะครับ มาเล่นคอนเสิร์ตก็บ่ได้มีหยังเป็นดราม่งดราม่านะครับ คุณพ่อผู้นี้เพิ่นอยู่ภาคกลางนะครับ เว้าลาวก็บ่ได้นะครับ บ่เคยเบิ่งหมอลำนะครับ เพิ่นก็ให้ลูกพามานะครับ มาหาอุ๋งอิ๋งนะครับ คันบ่ได้เบิ่งนี่นอนบ่หลับว่าซั่นนะครับ คุณพ่อคุณแม่ต่างๆ นะครับ สำหรับบางคนนะครับ อันนี้ก็คนภาคกลางนะครับ มีคุณพี่คนหนึ่งก็คนภาคกลางนะครับ เพิ่นว่าอยู่สมุทรปราการว่าซั่น ก็ตามมาอีกมื้อนี้นะครับ เห็นอุ๋งอิ๋งแล้วก็ไห้นะครับ ไห้ด้วยความตื้นตันใจ เว้าบ่ออกว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ อันนี้ก็บ่เคยเบิ่งหมอลำคือกันนะครับ มันเป็นปรากฏการณ์ที่หยังที่แปลกนะครับ คนบ่เคยเบิ่งหมอร้องหมอลำ แต่ว่า <laughs> มาติดตามน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็มีคุณแม่บางท่านนะครับ มาด้วยบนบานอิหยังไว้นะครับ ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งไว้นะครับ พอประสบความสำเร็จนะครับ เพิ่นก็ตามมานะครับ รอคอยว่าอีหล่ามื้อใดสิมาเล่นแถวนี้ เพิ่นก็นำมาลัยนำเงินมาให้นะครับ พี่น้องนะครับ เห็นบ่นะครับ คนดีนะครับ คนทำดีก็ได้รับสิ่งตอบแทนนะครับ จนค่ำนะครับ รับแขก <laughs> จนค่ำนะครับ รับพ่อๆ แม่ FC นะครับ อีหล่าก็ยังบ่ได้ไปไสอยู่นะครับ ก็ยังต้อนรับพี่น้องอยู่นะครับ จนค่ำตั้งแต่ลงรถมานะครับ บ่ได้หยุดนะครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ ดังบ่ดังนะครับ บ่ได้อวยนะครับ เบิ่งฟ้องด้วยภาพนะครับ นี่จนขึ้นเวทีนะครับ ตอนแลงมานะครับ ขึ้นเวทีนะครับ น้องขึ้นมาเวทีนะครับ เช็คซาวด์นะครับ พ่อๆ แม่ๆ FC ก็ตามมาให้มาลัยอยู่นะครับ หน้าเวทีนะครับ พี่น้องนะครับ ตอนเช็คซาวด์คนก็นั่งเต็มแล้วนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ คนหลายอีหลีนะครับ มาให้กำลังใจนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพราะว่าแถวนั้นโรงงานนะครับ หมู่บ้านหลาย โรงงานก็หลายนะครับ อำเภอบางบัวทองนะครับ พอตกค่ำมาขึ้นการแสดงพี่น้องเบิ่งคนนะครับ สังกะสีแตกสำหรับมื้อนี้ที่อำเภอบางบัวทองนะครับ ซอยวัดลาดปลาดุกนะครับ คนมาให้กำลังใจอีหล่าหลายนะครับ อันนี้บ่ต้องอวยนะครับ บ่ต้องอวย เบิ่งด้วยภาพนะครับ วาจาอีหล่าศักดิ์สิทธิ์หลายนะครับ พี่น้องมาชื่นชมนะครับ ฝนก็บ่ตกนะครับ สองมื้อแล้วนะครับ มื้อวานอยู่สมุทรปราการก็คือกัน ฝนบ่ตกนะครับ อีหล่าได้เว้านะครับ เว้าหลุดปากออกมาว่าบ่ให้ฝนตกว่าซั่น ให้เล่นแล้วก่อนเด้อว่าซั่น ฝนจั่งตก ว่าก็บ่ตกอีหลีนะครับ พี่น้อง มันเป็นอิหยังที่เหลือเชื่อนะครับ ถ้าบริเวณรอบๆ บ่ตกก็บ่ว่าหยังนะครับ แต่แถวๆ ซอยวัดลาดปลาดุก ฝนบ่ตกนะครับ บางคณะ หมอลำบางคณะเล่นนะ อยู่ต่างจังหวัดหรือบริเวณใกล้เคียงนะครับ ก็โดนฝนไปตามๆ กันนะครับ แต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บ่โดนนะครับ หลุดพ้นนะครับ เล่นแล้วนะ คน โอ้โห คนหลายอีหลีนะครับ สังกะสีแตกนะครับ เล่นคอนเสิร์ตแล้วนะครับ ฝนจั่งตกลงมานะครับ ก็เป็นอิหยังที่งึดหลายนะครับ แอดมินงึดหลายนะครับ พอเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็หลังคอนเสิร์ตก่อนสิเต้ยลาก็มีหยังพ่อแม่ FC นะครับ พ่อแม่ FC ก็ตามมาให้กำลังใจอีหล่านะครับ นั่นแหละครับ จนพุ้นละ จนขึ้นรถพุ้นละนะครับ FC จั่งเบิดนะครับ อันนี้ก็ โอ้ย สุดยอดอีหลีนะครับ สำหรับนางเอกน้อยของเฮานะครับ พ่อแม่ FC มาให้กำลังใจ ให้มาลงมาลัยนะครับ มาลัยนี่ว่าได้คุคืนนะครับ มาลัยนี่นะครับ พ่อยุทธเพิ่นเว้าไว้ เพิ่นว่ามื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่า 5 หลักละ เพิ่นว่านะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ สำหรับมาลัยอีหล่านะครับ อันนี้ก็พี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ไผบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผิดพลาดในข้อมูลประการใด ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อนะครับ พี่น้อง บางคน บางทีก็เว้าผิดเว้าถูกได้คือกันนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผู้ชายเข้าครัวนะครับ พากินพาเที่ยวนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม